เรียบร้อยเวฟเมื่อได้ที่มันก็เอามาเลยจ้า นี่ <laughs> ร้อน ร้อนเชียเอ้ยร้อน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 เอาไงเอาไงต่อเอาไงต่ออ่ะ ผ้ารองโทรศัพท์เอามาถือก่อน อ่ะจากนั้นมันก็ได้มาแล้วดูท่าทางดูไปดูมาถ้วยมันดูเหมือนจะอร่อยกว่าคนอื่นนะคนอื่นเนี่ยถ้วย 70-80 นะแต่ของมันเนี่ยรับบริจาคมาทั่วสารทิศเลยแล้วก็ฟรีอีกต่างหากเพราะมาม่าเนี่ยเขาก็เอามาให้ เมื่อคนอื่นสั่งก๋วยเตี๋ยวมากินมื้อเที่ยงแต่มันไม่ได้สั่งมาดูมันทำยังไงไปหยิบถ้วยมาจากนั้นมันก็ไปควานหามาม่า นี่มันก็หยิบมาม่ามาเลยเป็นรสต้มยำกุ้งนะคุณหลังจากนั้นนี่มันก็เอามาทำอย่างนี้เลย ฉีกออกแล้วก็วิ่งขอกลับจากคนอื่นนี่ดิฉันก็บริจาคไปเป็นลูกชิ้น1ลูกจ้ะ แล้วก็นี่เลย บริจาคผักให้อีก1ช้อน โอ้โห เอากับมันสิแล้วหลังจากนั้นนะ มันทำไงต่อมันก็นี่หัวหน้ามันก็ไม่เว้นนะหัวหน้าก็เลยบริจาคด้วยสปิริตก็เลยให้ลูกชิ้นไป2ลูกเลยเอาไปช่วยกัน จากนั้นมันก็ไปเอานี่เลยน้ำก๋วยเตี๋ยวที่เหลือจากคนอื่นอย่างละนิดอย่างละหน่อยบางคนก็เป็นน้ำข้นบางคนก็เป็นต้มยำกุ้ง มันก็เอามาเทรวมๆกันจ้า มันก็เอามาเทรวมๆกันแบบนี้เลย ไม่พออีพี่สาวข้างหลังก็บอกว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมานี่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  พี่ให้พี่ให้ อ่ะก็เดินหันหลังมาเลยสิจ๊ะก็นี่คุณพี่แกก็เลยบริจาคไปเลยจ้าไข่หนึ่งซี่กินให้อิ่มนะน้องนะข้าไม่ได้สั่งก๋วยเตี๋ยว นี่ดูท่าทางจานของมันเนี่ยน่าจะเยอะกว่าคนอื่นจากนั้นมันก็เอานี่เลยผลผลิตของมันนะไปใส่ในไมโครเวฟจ้า อ่ะหันไปเห็นผักซึ่งพี่ข้างออฟฟิศข้างๆเนี่ยเขามาเอามาให้นะก็เลยใส่ผักไปด้วยมันบอกว่าไม่ต้องล้างเพราะว่าผักเขาปลอดสารพิษอยู่แล้วนี่เรียบร้อยเวฟเมื่อได้ที่มันก็เอามาเลยจ้า นี่ <laughs> ร้อน ร้อนเชียเอ้ยร้อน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 เอาไงเอาไงต่อเอาไงต่ออ่ะ ผ้ารองโทรศัพท์เอามาถือก่อน อ่ะจากนั้นมันก็ได้มาแล้วดูท่าทางดูไปดูมาถ้วยมันดูเหมือนจะอร่อยกว่าคนอื่นนะคนอื่นเนี่ยถ้วย 70-80 นะแต่ของมันเนี่ยรับบริจาคมาทั่วสารทิศเลยแล้วก็ฟรีอีกต่างหากเพราะมาม่าเนี่ยเขาก็เอามาให้ ประหยัดไปอีก นี่คือมื้อเที่ยง กับเมนูมาม่าร่วมสาบานของมัน น้ำก๋วยเตี๋ยวก็เอามาเหลือๆ แล้วดิฉันแอบชิมนะ ก็ดูเหมือนจะว่าถ้วยมันเนี่ย อร่อยกว่าของเราอีก เพราะรวมกันหลายน้ำเหลือเกิน